ประกันสุขภาพระดับ First Class ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันต่างจากแผนทั่วไปยังไง วันนี้เลยครับ เราจะมาเจาะลึกแผนที่ชื่อว่า My First Class BDMS กันแบบหมดเปลือกเลย มาดูกันครับว่าความพิเศษของมันอยู่ตรงไหน ทีนี้คำถามที่น่าคิดก็คือ แล้วเราจะตีมูลค่าบริการสุขภาพระดับพรีเมียมแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ คือมันเหมือนกับการหาจุดสมดุลที่พอดีเป๊ะเลยนะ ระหว่างความคุ้มครองที่ต้องบอกว่าครอบคลุมสุดๆ กับค่าใช้จ่ายที่เราต้องแลกมา ซึ่งนี่แหละครับ คือประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกัน และนี่เลยครับ คือสโลแกนหรือหัวใจหลักของแผนนี้ ประสบการณ์ระดับ First Class พร้อมความคุ้มครองและบริการสุขภาพระดับโลก อืมคำว่าระดับโลกนี่มันไม่ได้เป็นแค่คำสวยๆ ในโฆษณานะครับ แต่มันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น มันหมายถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด ทีมแพทย์ที่เก่งที่สุด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันที่ส่วนแรก เราจะมาเปิดดูข้างในกันเลยว่า ความคุ้มครองของแผนนี้เนี่ย มันมีอะไรที่แบบจับต้องได้จริง ๆ มั่ง จุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีการวินิจฉัยที่มันล้ำสมัยมากๆ คือลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกับเรามีตาพิเศษที่มองเข้าไปในร่างกายได้เลย เห็นความผิดปกติ แม้จะเล็กนิดเดียวด้วยเครื่องมือที่ดีที่สุด ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยให้คุณหมอวินิจฉัยโรคได้แม่นยำขึ้นเยอะ แล้วก็เร็วกว่าเดิมมากด้วย แล้วบริการหลักๆที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่การเอ็กซเรย์ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ ไปจนถึงอัลตราซาวด์เลยครับ ซึ่งเครื่องมือพวกนี้เนี่ยก็คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณหมอเห็นภาพรวมสุขภาพของเราได้แบบเคลียร์ๆเลย เอาละครับ มาถึงประเด็นที่ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดแล้ว ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเบี้ยประกันของแผนนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามอายุของเรายังไงบ้าง คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยที่กำหนดเบี้ยประกันรายปีเนี่ยก็คืออายุของผู้ทำประกันครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากนะ เพราะพออายุมากขึ้นความเสี่ยงด้านสุขภาพ มันก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจริง ๆ กันเลยดีกว่าครับ โอ้โห ลองดูตัวเลขในตารางนี้กันหน่อยนะครับ น่าสนใจมากเลย อย่างตอนอายุ สามสิบ เนี่ย เบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน บาท แต่พอกระโดดไปที่วัย ห้าสิบ นะครับ ตัวเลขมันขยับขึ้นมาเป็นแสนห้ากว่าๆเลย แล้วที่พีคสุดๆเลยก็คือ พอถึงวัยเกษียณอายุ หกสิบห้า เบี้ยประกันพุ่งไปถึง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวครับ แล้วพอมาดูเป็นกราฟแท่งแบบนี้ ยิ่งเห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ ดูสิครับ ความสูงมันต่างกันลิบลับเลย ระหว่างเบี้ยของคนอายุ สามสิบ กับคนอายุ หกสิบห้า คือค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าเลยนะ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพความเสี่ยงด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นตามวัยจริง ๆ นั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เลย โอเค ทีนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบกันหน่อย มาถอดรหัสตัวเลขยิบย่อยในกรมธรรม์กันครับ พวกวงเงินความคุ้มครองต่างๆ นี่แหละ มาดูกันว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ เริ่มกันที่ตัวเลขแรกเลย สองแสน บาทครับ ตัวเลขนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวงเงินความคุ้มครองหลักสำหรับค่าใช้จ่ายบางอย่างนะครับ อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน หรือค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ ๆ ที่เขากำหนดเพดานสูงสุดเอาไว้ ถัดลงมา หนึ่งแสน บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นวงเงินสำหรับความคุ้มครองในส่วนอื่น ๆ ที่รองลงมา อย่างเช่น ค่ารักษาแบบผู้ป่วยนอก หรือ โอ พี ดี ที่เราคุ้นเคยกัน หรืออาจจะเป็นค่าปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง แล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งคือ ห้าหมื่น บาทครับ อันเนี้ยจะเป็นวงเงินสำหรับค่าใช้จ่ายที่อาจจะดูยิบย่อยนะ แต่ก็สำคัญมากๆเหมือนกัน อย่างพวกค่าตรวจแลบต่างๆ หรือค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการรักษา อ่า ส่วนเลข ร้อยยี่สิบ อันนี้จะต่างจากเพื่อนหน่อยนะครับ มันไม่ใช่จำนวนเงิน แต่เป็นจำนวนวันครับ โดยปกติแล้วจะหมายถึงจำนวนวันสูงสุดที่เขาจะให้ความคุ้มครอง อย่างเช่นจำนวนวันที่เรานอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนั่นเอง โอเคครับ หลังจากที่เราเจาะลึกรายละเอียดกันไปพอสมควรแล้ว ทั้งเรื่องความคุ้มครอง เบี้ยประกัน แล้วก็วงเงินต่างๆ ตอนนี้เราจะมาขมวดปมทั้งหมดเข้าด้วยกัน มาสรุปให้เห็นภาพรวมของแผนนี้แบบชัดๆ กันครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ หัวใจของแผนนี้มันคือการแลกเปลี่ยนกันระหว่างสองสิ่งนี้ครับ ด้านหนึ่ง คือคำมั่นสัญญาที่จะให้เราได้เข้าถึงการวินิจฉัยที่ล้ำสมัยที่สุด บริการทางการแพทย์ระดับ world class แต่อีกด้านหนึ่งก็คือราคา หรือเบี้ยประกันที่ต้องจ่าย ซึ่งมันจะสูงขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ เมื่ออายุเรามากขึ้น แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากความคุ้มครองหลักๆ ที่ว่ามาแล้วเนี่ย เขายังมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเหมือนเป็นโบนัสให้ด้วยนะ อย่างเช่น การเข้าถึงโปรแกรม My Allianz ที่จะช่วยให้เราจัดการเรื่องกรมธรรม์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ยังมีแหล่งข้อมูล Healthy Living ที่จะคอยให้เคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วย และสุดท้ายนี้ครับคำถามที่สำคัญที่สุดจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเลยก็ได้นะ แต่อยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า นั่นก็คือ เราจะหาสมดุลที่พอดีระหว่างราคาที่เราต้องจ่ายไป กับความสบายใจที่ได้มาจากการมีหลักประกันสุขภาพที่มั่นคงมากๆได้ยังไง ซึ่งคำถามนี้ ผมว่าคงไม่มีใครตอบแทนใครได้ แต่ละคนก็ต้องหาคำตอบในแบบของตัวเองครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังแล้วก็รับชมมาจนถึงบัดนี้นะคะ ก็ท่านใดที่มีข้อสงสัยในแบบประกัน First Class หกสิบ ล้าน และก็ ร้อยยี่สิบ ล้าน at BDMS นี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ทางเราจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย ฝากติดตามช่องของเราด้วย หากท่านใดที่ต้องการข้อมูลเป็นการส่วนตัว สามารถปรึกษาได้ฟรี สามารถแอดไลน์มาคุยกับเราได้นะคะ ทางออมเงินให้เงินโต หรือ Lumpsummoney จะติดต่อกลับไปโดยรวดเร็วค่ะ และรับประกันว่าไม่มีค่าใช้จ่าย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ